สวัสดีครับสู่ช่อง SJBIG 13 อีกครั้งวันนี้โอ้โหกลับมาถือว่ามารวบยอดแล้วกันนะฮะเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยเราก็ ไม่ได้พูดถึงเกมแดงเดือดนะโอ้โหก็เสียดายอยู่เพราะว่าโอ้โหแต่ว่าช่วงนี้ผมติดภารกิจส่วนตัว นะครับพอสมควรนะ <laughs> ก็เลยไม่ได้มาพูดมาคุยกันเดี๋ยวจะรวบยอด มาพูดกันในวันนี้เลยทีเดียวนะฮะ สำหรับชัยชนะ2นัดหลังสุดนะสำหรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะของเราในรายการ What the Fuck What the Football ไม่ได้ What the Fuck What the Football นะครับสำหรับปีศาจแดง matchday ที่8และ matchday ที่9นะโอ้โห ต้องบอกว่า เป็นผลงานที่ดูดีขึ้นนะครับมีความยืดหยุ่นมีความน่าประทับจิตประทับใจนะสองนัดล่าสุดเก็บ6คะแนนเต็ม เอาจริงๆคือก่อนหน้านี้ผมคาดการณ์ว่า10นัดแรกเนี่ยน่าจะได้สัก15คะแนน15ถึงประมาณ18คะแนนประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้เราทำตาม target ได้แล้วก็คือถึง16คะแนน ถือว่าเป็นโบนัสแล้วกันนะครับ1คะแนนแต่ว่านัดหน้าเนี่ยถ้าจะให้ดีก็ชนะต่อนะครับรักษาโมเมนตัมต่อไปได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับในการลุ้นพื้นที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกนะฟุตบอลยุโรป เพราะว่า10นัดแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าถ้าเกิดใครได้ติดตามข่าวได้ติดตามพวกการประมวลผล10นัดแรกของแต่ละทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะฮะ คือแมนยูเนี่ยเป็นทีมที่ปีนี้เจอ คู่แข่ง ที่ค่อนข้างแทบจะยากมากๆนะครับเป็นอันดับ1เลยนะแต่การเก็บถ้าเก็บได้15คะแนนนั้น ในช่วง10นัดแรกเนี่ยมันก็จะเป็นต้นทุน ที่ทำให้เกมต่อๆไปมันจะได้ไม่ยาก มากขึ้นสามารถ ยืดหยุ่นได้มากขึ้นนะแล้วก็จริงๆเราก็ไม่ได้มีบอลยุโรปไม่ได้มีบอลกลางสัปดาห์แถมบอลคาราบาวครับก็ตกรอบแล้วตกรอบเร็วไปแล้วนะก็เป็นเรื่องที่ ดู แต่ว่า มันก็เป็นดาบสองคมนะคือการที่เราตกรอบเร็วเนี่ยมันก็จะได้มี match sharpness ความสภาพ การเล่นนะวิธีการเล่นรูปแบบการเล่นที่มันอาจจะไม่ได้ ฝึกซ้อมบ่อยๆกับสนามจริงเนี่ยอาจจะน้อยกว่าชาวบ้านเขาเพราะเราก็เหลือแต่บอลลีกเตะเพียวๆเลยใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ แต่เมื่อเกมเมื่อคืนนะครับเดี๋ยวพูดเกมเมื่อคืนแล้วเดี๋ยวจะย้อนว่าทำไมมันมีอะไรต่อกันนะฮะ ว่าปีศาจแดงเนี่ยมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะครับตอนนี้ก็ตามตารางคะแนนนะเวลาที่อ่านตอนนี้คือแมนยูอยู่อันดับที่5แล้วก่อนหน้านี้อาจจะอยู่ที่4ใช่ไหมอยู่ตอนนี้อยู่ที่5แล้วเพราะบอร์นมัธเนี่ยเพิ่งเก็บ3คะแนน เต็มแล้วขึ้นไปรั้งอันดับ2แล้วมี20คะแนนตามอาร์เซนอลอยู่2คะแนน แต่ตอนนี้แมนยูอยู่ที่5นะครับอยู่ที่5มี16คะแนนเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผมดูตารางแป๊บนึงตอนนี้16คะแนนเท่ากับซิตี้ใช่ไหมอันดับ4อันดับ5อันดับ6ก็พวกพี่ๆลิเวอร์พูลนะครับพวกพี่ๆอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรนะ เกมเมื่อคืนปีศาจแดงเมื่อวาน11ผู้เล่นตัวจริงค่อนข้างจะ fix แล้วนะผมมองว่ามันก็ ดู fix แล้วว่าแต่ละ position แต่ละตำแหน่งเนี่ย จะใช้ใครมาเล่นก็ที่เหลือก็ยืดหยุ่นตามแท็กติก ไปถ้าเกิดจะมีการปรับเปลี่ยนนักเตะอะไรตอนนี้ fix แล้ว ผู้รักษาประตูก็เซนเนอร์ลาเมนส์3ตัว ดูจากการเปลี่ยนตัวนั้นเนี่ยลุคชอวันนี้ยังเป็นฝั่งซ้ายยังเป็นลุคชออยู่ กลางก็จะเป็นเดลิกขวาก็เป็นโยโร่สามตัวนี้น่าจะเล่นเป็นด้วยกันสักพัก ถ้ามีเขต เหตุหรือ urgent case อะไรอย่างเงี้ยลุคชอบาดเจ็บซึ่งน่าจะเสี่ยงบาดเจ็บได้ง่ายกว่าคนอื่นเนี่ย เขาก็คงมองแล้วว่าการเปลี่ยนตัววันนี้อย่างใช้ เฮเว่นเนี่ยนะครับน้องเทวดาเนี่ย เริ่มลงสัมผัสบ้างนะครับในเกมที่ขาดไปแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่ดี ซึ่งก็ดูดีนะครับดูดีใน หลายๆจังหวะเลยนะครับน้องเฮเว่นนะในการแทนลุคชอก็ดูลุคชอเองตอนที่อยู่ในสนามก็ไม่ได้ก่อความผิดพลาดอะไรเล่นได้ดีเล่นได้ตามมาตรฐานนะเฮเว่นเองก็อาจจะมีบ้างนะครับเพราะว่า เป็นน่าจะลงประเดิมสนามเกมแรกน่าจะเกม 1-2 เกมนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ ได้ลงสนามไม่ได้ลงบ่อยนะครับก่อนนี้ก็ลงแต่ยูเอตอนนี้ก็มาลงสนามจริงได้ลงบ่อยได้มีโอกาสลงวันนี้ ก็ทำได้ดีนะผมว่าทำได้ดีเลย วิงแบ็กซ้ายดาโลขวา ใช้อามัดนี่ โอ้โหวันนี้ดีเลยนะครับฝั่งขวานี่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดอง นะจับคู่กับเอมโบโมโอ้โหสลับซ้ายขึ้นลงสลับ ขวาทางขวาเนี่ยสลับกันขึ้นลงขึ้นลงซ้อน ตำแหน่งแล้วก็ขยับพื้นที่การเล่นเนี่ยค่อนข้างจะ เชฟค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนทางซ้ายเนี่ยดาโลก็ตามมาตรฐาน นะครับตามมาตรฐาน ดาโลมันอะ ตามมาตรฐานมันเลยนะครับก็ประมาณนี้มันอาจจะมีหลุดตำแหน่งอยู่ฝั่งซ้ายก็มีช็อตหลุดตำแหน่ง 1-2 ครั้งนะ ไม่ได้เจอเกมที่ยากก็หลุดตำแหน่งนะ พอไปอยู่ฝั่งขวาก็มีหลุดตำแหน่งให้เห็นแต่มันยังดีอะมันคู่แข่งเขาไม่ได้ สามารถ open play แล้ว ทำให้ทีมเขาได้ประตูนะ ก็ช่วยกันได้ดีอยู่นะเพื่อนๆก็ช่วยซ้อนอะไรกันได้ดีอยู่นะสำหรับดาโลนะ คู่กลางวันนี้เป็นพี่เกษมวิโรจน์นะครับ จับคู่กับบรูโน่ เฟร์นันเดส ก็ เกษมวิโรจน์เนี่ยผมต้องยอมรับว่าผมวิพากษ์วิจารณ์นะด้วยอายุอานามแกความ speed ต้นแกช้าแล้วก็อย่างที่บอกว่า เวลา airtime ที่แกได้ลงเล่นเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ60นาที 60-70 นาทีประมาณเนี้ย ซึ่ง ก็นัดนี้ก็เป็นหนึ่งในนัดที่แกเล่นค่อนข้างได้ดีเลยนะครับตั้งแต่ เอาจริงๆ3นัด2 นัดที่ผ่านมาที่เจอกับลิเวอร์พูล แล้วก็มาเจอกับทาง ไบรตันเนี่ย เป็น2นัดที่แกเล่นค่อนข้างดีเลยนะครับในช่วงที่เวลาที่มีแกอยู่ทีมค่อนข้างจะมีดูดีมีสมดุล เลยทีเดียวแต่ว่า นั่นแหละด้วยอายุแก 34 แล้วอะ33 34 แล้วอะครับมัน เวลาที่จะลงสนามมันก็น้อยลงไปเรื่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆด้วย เดี๋ยวมันจะต้องมีอะไรให้เห็นนะครับเดี๋ยวมันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรให้เห็นแกมัน ยังดีที่ว่าเราอ่ะไม่ได้มีบอลกลางสัปดาห์อย่างที่บอกมัน ความฟิตแกอะไรแกมันก็เลยยังดูโอเคอยู่นะครับแต่ว่า พอถึงช่วงเวลาหนึ่งด้วยอายุที่มันเพิ่มขึ้นสภาพร่างกายที่มันเริ่มจะแรลลี่การแข่งลีก สักพักเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลปัญหา ได้นะครับ ก็ภาวนาครับว่าให้บอร์ดเนี่ยจริงๆคือด้วยสัญญาแกปีสุดท้ายใช่ไหมแล้วก็มี option การขยายสัญญาเนี่ยอีก1ปี มกราเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะก็ไปเสริมกองกลางที่ เนี่ยจะ fix แล้วว่าจะใช้ตัวเนี้ยนะครับจะใช้ตัวเนี้ย เล่น ก็ไปเลือกดูว่าสมมติว่าเราจะเลือกใช้ ตัวใหม่ กลางที่คู่เนี่ยควรจะเป็นใครวะคอบบี้เมนูไหมอูกาเต้ไหมเอาอูกาเต้เนี่ยผมว่าตอนนี้มัน สำหรับผมนะอยู่ในจุดที่มันเลย มันคงได้เท่านี้สำหรับทีมนี้นะครับที่ คือแก อาจจะดีในระบบอื่นๆนะครับอย่างเช่นต้องการกลางรับ2ตัวตัวหนึ่งตัวหาบตัวหนึ่งตัว box to box แล้วก็เอา advanced playmaker อีกสักตัวหนึ่งอยู่ปักข้างบนอะไรอย่างเงี้ยแกจะเป็นตัวรับตัวปัดกวาดอะไรเงี้ยนะก็เล่นได้แต่ว่าตัวที่ว่ากลางคู่อะครับ แผนของอโมริมเนี่ย 3-4-1-2 เนี่ยกลางคู่พอมันเป็นอย่างเงี้ยมันต้องมีความ balance ทั้งเกมรับเกมรุกได้ดีอย่างน้อยเกมรับพอไปวัดไปวาได้เกมรุกก็ พอเติมพอเชื่อมเกมตรงกลางกับปีกได้วิงแบ็กได้อะไรเงี้ย ซึ่งอูกาเต้ตอนเนี้ยมันอาจจะ พูดได้ไม่เต็มปากนะว่าแกมีดีแค่เกมรับ แต่เกมรุกเนี่ย ต้องยอมรับเลยว่า ส้นตึกมากนะครับเกมรับว่ายังไม่รู้ว่าดีไหมนะครับอย่างเตะเตะอะไรพวกเนี้ย สกัดอันยังพอมีให้เห็นแต่มันก็ไม่ได้ว่าดีมากมายนะครับมันก็ไม่ได้ว่าดีมากมาย แต่เกมรุกเนี่ยไม่ได้เลยนะครับจ่ายบอลจ่ายสั้น วางบอลยาวไม่มีอะไรให้เห็นเป็นรูปธรรม นะครับต้องยอมรับว่าหนัก แต่อย่างกาซิมิโร่เนี่ยอาจจะมีจังหวะ เติมเกมขึ้นถึงข้างบนนะครับแล้วก็ การยืนตำแหน่งการอะไรอย่างเงี้ยซ้อนเพื่อน ค่อนข้างที่จะทำได้ดีดีมากๆก็ภาวนานะว่ามกราเนี่ยถ้าหาตัวแทนได้แล้วก็ได้มี airtime ให้ลงเล่นบ่อยๆ ปีหน้าถ้าเกิดอย่างที่บอกอโมริมยังอยู่เนี่ย ซึ่งก็คงอยู่แหละด้วยผลงานมาถึงระดับนี้แหละมันได้เริ่มลุ้นอะไรได้มากขึ้นแล้ว ก็อยากให้เสริมเลยนะมกรานี้เสริมเลยจะบาเลบาจะเอเลียตแอนเดอร์สัน หรือวาตันเงี้ย ส่วนตัวผม มองว่าถ้า จะเอานะสักคนหนึ่งอ่ะ1 ใน 3คนนี้เอเลียตแอนเดอร์สันบาเลบาอดัมวาตัน คนที่พอเป็นไปได้ผมมองว่าเป็นบาเลบาเพราะว่ามันจะถนัดเกมรับ ball winning มากกว่าเป็นแบบ ball winning midfielder วิ่งไล่วิ่งตัดวิ่งเก็บแม้ช่วงหลังๆตั้งแต่มีข่าวกับแมนยูมา ฟอร์มจะตกไปพอสมควรนะครับแต่ผมมองว่า มันอาจจะเข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้มากกว่าที่เราต้องยืนใช้บูโน่ไปก่อน แต่โอเค let's say ว่าคุณจะเปลี่ยนมกราเนี่ยคุณจะเปลี่ยนเลยบอก จะใช้ไมนู พอใช้เมนูเนี่ย อ่ะคุณจิ้มมาเลยสามคนนี้ผมว่าใครก็ได้ ใครก็ได้ จะเอเลียต แอนเดอร์สันจะ บาเลบาหรือว่าจะทางอดัมวาตันเพราะอย่างอดัมวาตันเนี่ยถ้าเกิดใครได้ดูคริสตัลพาเลซเนี่ย พอเป็นอดัมวาตันเนี่ย มันจะต้องมีตัวหาบตัวช่วยตัวซ้อนเพราะว่าแกไม่ได้เป็นกองกลางตัวรับสายปะทะมันเป็นแบบ holding จะ ต้องบอก holding เป็น deep lying playmaker ที่เป็นตัวรับจ๋าๆเลย ต้องยอมรับว่าเป็น deep lying playmaker จ๋าๆเลยที่มันแค่มันยืนอยู่ตำแหน่งเป็นตัวรับ แล้วเนี่ย ความเร็วก็อาจจะไม่ได้มีมากความแข็งแกร่งก็แทบจะไม่ได้มีมากแต่ การยืนตำแหน่งการอ่าน positioning การจ่ายบอลจากแนวลึกอันเนี้ยแกมีค่อนข้างจะดีเลยซึ่งก็ต้องหาตัวที่จะมาคอยซ้อนจังหวะผิดพลาดของวาตันสมมติว่าจะเอาวาตันมานะ ซึ่งถ้าพอสมมติว่าเอาอดัมวาตันมาเนี่ยมันก็จะไอตัวหาบมันก็อาจจะใช้เมนูได้บ้างใช้เมนูได้บ้าง แล้วถามว่าบูโน่ไปไหน ก็อันนั้นผมก็ยอมรับว่าบูโน่อาจจะต้องมี drop หรือขึ้นขยับขึ้นไปยืนข้างบนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าถามว่าจะเอานะเลยเนี่ยผมว่าบาเลบาเหมาะสุดเพราะยังไงเราผมดูทรงแล้วมันก็คงจะใช้บูโน่ไปก่อน ดังนั้นเนี่ยบาเลบามันจะช่วยมาปัดมากวาดเพราะว่า มันเล่นกลางรับคู่มาอยู่แล้วครับด้วยที่ว่ามันเล่นตำแหน่งอย่างเงี้ยมาอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยมาอาจจะไม่ได้ปรับมากมายเพียงแต่ สิ่งที่ต้องปรับของบาเลบาเลยคือสมาธิ พอมีข่าวกับแมนยูมันหลุดจริงๆนะเว้ยคือพอมาอยู่แมนยู <laughs> พอมีข่าวปุ๊บเหมือนสติมันหลุดฟอร์มมันหลุดแล้วก็อะไรหลายอย่างความคิดมันค่อนข้างจะ ไม่ได้โฟกัสกับเกมอย่างที่ควรอย่างที่เราคาดหวังแต่ค่าตัวก็ควรจะไม่เกิน 60-70 ล้าน100 ล้านเนี่ยถ้า100 ล้านยังไงก็ต้องตัดทิ้ง นะครับ100 ล้านยังไงก็ต้องตัดทิ้ง นะครับสำหรับบาเลบานะแต่ว่าอดัมวาตัน เอเลเอเดสันเนี่ยยังไงไอ้ range 3-4 ตัวเนี้ย3ตัวเนี้ยมันก็ควรจะอยู่ range ประมาณ 60-70 ล้านปอนด์ เท่านั้นเลยหรือจะข้ามลีกไปใช้ซื้อสตีเลอร์ของสตุตการ์ดก็ได้ แต่นั้นก็ต้องลองดูว่าตัวนักเตะเองจะยอมมาหรือเปล่าเพราะว่านักเตะเหมือนจะมีใจให้กับทางเรอัลมาดริดแต่ว่าเรอัลมาดริดเองก็ยังไม่มีข่าวนะครับว่าจะไปเอานะ อันนั้นก็สไตล์แบบ holding คล้ายๆวาตันนั่นแหละ ต้องเป็นสไตล์คล้ายๆวาตัน แต่มองว่าผมว่ามองว่า ตัวสตีเลอร์เองอาจจะอัปเกรดกว่า วาตันนิดนึง ที่แบบ balance เกมรุกเกมรับได้ดีกว่าวาตันนิดนึงนะครับ แต่ถ้าอีกตัวหนึ่งคือเอเลียส เอเดสันเนี่ยอันนี้จะได้ลูกขยันแหละโอ้โหวิ่งไล่ใส่ตะพึดตะพือเลยคันนี้ แล้วก็มีการเชื่อมเกม ทางริมเส้นได้ดี ตัวนี้ก็เหมาะผมมองว่าตัวนี้ก็อาจจะเหมาะ แต่ถ้าจะให้ดีนะแต่ถ้าจะให้ดีนะผมมองว่า ถ้าได้2ใน3ใน2ใน3ตัวเนี้ย หรือสตีเลอร์ด้วยเนี่ย2ใน4ตัวเนี้ยแต่ถ้าจะเอาสตีเลอร์หรือวัตตันเนี่ยต้องสักหนึ่งเนี่ยสักตัวใดตัวหนึ่งนะ แต่ถ้าได้2ใน3ใน4ตัวเนี้ยผมว่า work แล้วจับคู่เลยจับคู่เล่นเลยดีไม่ดีไม่รู้แต่จับคู่ ไปเลยอ่ะอาจจะสตีเลอร์กับวัตตัน1ตัว อีกตัวหนึ่งก็เป็นเอเลียนเอสันหรือบาเลบาอีก1ตัว นะครับน่าจะ work นะผมมองว่าน่าจะ work แต่นั่นแหละก็อยู่ที่ว่าบอร์ดจะเอานะไหมถ้าเอาแค่คนเดียวผมมองว่าไปเอาบาเลบา อาจจะดีกว่าแต่ก็ค่าตัวก็ต้องไม่แพงด้วยนะครับ อ่ะ ตัวบนนะครับตำแหน่ง double ten เรานะครับเป็นคุณย่ากับเอมโบโมนะแล้วก็หน้าเป้าก็เป็นเอดินเชสโกวันนี้คุณย่ายิงแล้วนะครับโอ้โห หลังจากรอคอยมาเนิ่นมานานนะครับ10กับ9นัด10นัดละ10นัดละ คุณย่าก็ยิงสักทีนะครับก็ปลดล็อกหมดแล้วแล้วสำหรับ3ตัวที่3ตัวแนวที่ซื้อมาใหม่เซสโก้ก็ยิงไปแล้ว2ลูกใช่ไหมโมโม่ก็รวมเมื่อวานก็กดไป4คุณย่าก็เบิกสกอร์แรกไปแล้วนะครับก็ เมื่อวานพอเริ่มเกมมาสักพักเนี่ยแมนยู ก็ดู คู่แข่งโดนคู่แข่งอย่างไบรตันเนี่ย เหมือนอาจจะหลอนแหละผมยอมรับว่าแมนยูอาจจะมีหลอนบ้างเพราะว่า3ปีหลังสุดแพ้คาบ้านสกอร์เดิมเลย 1-3 ทั้ง3ปีอาจจะมีหลอนๆไปบ้างนะครับแต่ว่าก็รวบรวมตั้งสติได้แล้วก็ จริงๆเริ่มเกมมาแมนยูมีช็อตยิงก่อนนะ พอมีช็อตยิงก่อนปุ๊บ ไบรตันเริ่มมีสวนมาบ้างจากแดนนี่เวลเบกนะ พอหลังจากช็อตที่เวเบกยิงและเซนเนอร์ไลเมนเลนเซฟเนี่ยแมนยูเองก็เหมือนตั้งสติ นะครับได้แล้วก็เริ่มขยับ เชฟเนี่ย ขึ้นแดนบนมากขึ้นต้องการเช่าประตูให้ได้เร็ว 10-15 ทีก็มีโอกาสยิงไปครั้ง2ครั้งแล้วนะครับทั้งคุณย่าจังหวะที่คุณย่าจ่ายมา หลุดมาจากลูกจ่ายหอยโมโม่ ลูกนั้นเพลินมันบอลมันแรงนิดนึงนะครับตวัดมาไม่ทัน แต่จนแล้วจนรอดครับพอแมนยูเริ่มงวดมากขึ้นเริ่มบีบเริ่ม pressing แบบถึงพริกถึงขิงอ่ะแบบแทบจะสมมติหลังไม่ได้สมมติหรอกคือเกมมาหลังไบรตัน4คนคือผู้เล่นแมนยูเนี่ยแทบจะยืนประกบเกือบติดอ่ะแล้วก็กลางคู่อย่างคาเซมิโร่หรือมูโน่เองก็ขยับขึ้นมา จนทำให้มันเกิดความผิดพลาดตรงกลางหน้ากรอบเขตโทษของทางไบรตันนั่นแหละ ที่น่าจะคาเซมิบูโน่หรือคาเซมิโร่เนี่ยตัดบอลได้ใช่ไหมแล้วก็จ่ายต่อให้ทางเซสโก้ก็พยายามจะชิปขึ้นมา มันก็ติดบอลกระชอกบูโน่ก็ป้ายต่อให้กาเซก็ป้ายต่ออีกป้ายกันไปหลายรอบเลย จนคุณย่าครับหาช่องยิงโอ้โหปั่นตรงนี้สวยงามมาก มันอ้อมกองหลังอ่ะแฟนบุคเคนมันก็ไม่เห็นแล้วคือเห็นก็แทบจะไม่ทันแล้วอะครับคือพุ่งไปเกือบจะถึงนะแต่มันก็ไม่ทันอยู่ดี มันเสียบมุมดิกเลยนะครับคุณย่ายิงประตูนำนาทีที่22ใช่ไหมนาที22 23 24มันเนี้ย24ก็ถือว่าเป็นการเข้าทำที่สวยมากดังนั้นไม่พอครับแมนยู สิ่งที่ดีของแมนยู ในช่วง เมื่อวานนะต้องมาเมื่อวานอ่ะ ซึ่งและอยากให้ทำต่อเนื่องนะคือพอได้ประตูแล้วเนี่ย โมเมนตัม มันเป็นฝั่งเราแล้วอ่ะแมนยูสามารถที่จะ บุกขย่มต่อ ไปเรื่อยๆจนมาได้ประตูที่2ที่ลูคาเซมิโร่เนี่ยยิงฉลับทางไออารีเนี่ย ขึ้นนำ2-0 นาทีที่34คือ มันไม่ใช่ว่าโอ้โหพอได้ประตูนำแล้วไปรับถ้าเป็นเมื่อก่อนนะได้ประตูนำแล้วไปรับมันก็อาจจะเป็นเรื่องสภาพจิตใจก็เป็นเท่าเฮล คือพอขึ้นนำแล้วชอบไปรับ เกินเหตุ มันไม่ได้จำเป็นคือ โอเคแหละคู่แข่งมันมีความกระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะได้ประตูคืน แต่เราอ่ะควรจะดับไอ้ความกระเฮี้ยนกระหือรือตรงนั้นอ่ะด้วยการ บุกขยโยกบีบ ขย่งให้มันแดดิ้นคาสนามอ่ะนึกออกไหม มันต้องบุกต่อเว้ยมันต้องบุกต่อบีบต่ออย่างน้อย 10-15 นาทีเนี่ย ต้องทำให้คู่แข่งเนี่ยเล่นยากที่สุดแล้วเราต้องหาโอกาสสร้างประตูทำประตูให้ได้มากที่สุดเมื่อวานเนี่ยแมนยูทำตรงนี้ได้ดี จนจบครึ่งแรกก็หมดเวลาจบไปก็ 2-0 เริ่มครึ่งหลังมาไม่นาน นะครับ15 นาที20 นาทีเนี่ย แมนยูก็บวกประตูขึ้นเนี่ยคือด้วยที่ว่ามันยังเล่นวิธีการเดิมๆอยู่พยายามบีบแต่อาจจะผ่อนลงแต่ก็ยังบีบ ทั้งคู่กลางและแผงหลังเนี่ย อย่างเมื่อวานอายาลี่ก็พลาดอีกแล้ว จ่ายบอลพลาดแล้ว ทำให้ เอดินไม่ได้เอดินเบนจามินเซสโก้เนี่ยตัดบอลได้แล้วก็ป้ายต่อให้ทางเอมโบโมยิงมุมดิกเลยลูกนั้น เสียบมุมเดิมๆเลยกับคุณย่านะครับ 3-0 นาทีที่61เนี่ยก็คือ เหมือนมันค่อนข้างจะ flexible แล้วก็พอ 2-0 ผ่อนลงแต่ยังบีบอยู่นะยังบีบยังขย่มอยู่แต่ก็ผ่อนลงแต่พอ 3-0 เนี่ยเสียอย่างนึงพอ 3-0 แล้ว แมนยูเองเหมือนผ่อนแบบ drop ไปอีกครึ่งหนึ่งเลยคราวนี้แล้วก็เปลี่ยนตัว พาเปลี่ยนตัวเสียไปหมดนะครับถ้า เข้าใจนะคือการเปลี่ยนตัวเพราะว่าต้องการที่จะเอาตัวสำรองเนี่ยเอามาลงมาเล่นบ้างใช่ไหมแต่พอยิ่งเปลี่ยนยิ่งเสียยิ่งเปลี่ยนยิ่งเสียอะตัวแรก เปลี่ยน ลุคชอออกก่อนอย่างที่บอกเอาเฮเว่นลงใช่ไหม ก็เริ่มมีทรงมีเขาให้เห็นว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดแต่ก็ยังรักษา ก็ยังเล่นได้ปกติอยู่แต่ไบรตันเริ่มบุกมากขึ้นแล้วเริ่มขยโยกแมนยูได้มากขึ้นแล้ว จนมาเปลี่ยนดอกูแทน อามัดใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนคาเซมิโร่ออก เอา <coughs> คอบบี้เมนูลง เขาได้เกมเหมือนเพี้ยนเลยเว้ยเพราะว่า shape มันเปลี่ยนนะพอกาเซมิโร่เนี่ยการแม้จะไม่ได้มีความเร็ว แต่ว่าการยืนตำแหน่งอะไรอย่างที่บอกว่าของแกเนี่ยมันดู ดีเวลาที่เล่นคู่กับบูโน่แล้วกัน แต่พอเป็นเมนูเนี่ย มัน จังหวะยืนจังหวะซ้อนอะไรกันกับบูโน่หรือว่าทางวิงแบ็กเองก็มันดูแปลกๆนิดนึง แปลกมันก็อาจจะมีจังหวะที่ป้ายบอลให้เพื่อนแล้วพยายามขยับพื้นที่หา พื้นที่เล่นอันเนี้ยมันดูโอเค แต่พอ เวลาทีมตั้งรับเนี่ย เมนูมันดูแบบไม่เข้าขากับทางบรูโน่สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ดูเป็นปัญหาเลย แล้วที่น่าเขกกะโหลกนะอีก <laughs> นี้บอกว่าดอคูเปลี่ยนตัวลงมา จ่ายบอลพลาดไม่พอจังหวะที่แมนยูพอมีโอกาสได้บุกบ้างเนี่ย เตะมุมใช่ไหมแล้วตัวเองอยู่ในเสาสอง คือเข้าใจว่าจะไปต่อทางบรูโน่ แต่ลูกนั้นเนี่ยมันไม่น่าเล่นเว้ย ว่าคุณเห็นแล้วเขาอยู่ประกบชิดถ้าคุณเปิดไป ถ้าคุณได้บอลแล้วเปิดไปตรงกลางในกรอบเขตโทษต่อเนื่องอย่างเงี้ยแบบอย่างน็อตบรูโน่วันก่อนเนี้ยบอลกระดอนมาแล้วเปิดต่อให้แม็กควายเงี้ยมันดู make sense ใช่ไหมแต่เนี่ยไปป้ายต่อแล้วคุณเห็นอยู่แล้วว่าเขามีตัวประกบไม่น่าจ่ายพอจ่ายสั้นแล้วตัวเองก็ต้องมาแก้อีกพอมาแก้อีก ดันไปทำฟาวแบบ ยอมรับว่าฟาวโง่ๆอ่ะมันฟาว มันไม่ต้องคือคุณเบียดได้เว้ย คุณทำให้เขาเล่นยากได้คุณบีบได้เพราะว่า ไอ้จังหวะสุดท้ายอะมินเต เนี่ยพอเราบีบมันบีบมาดีแล้วนะ บีบจนให้เขา จับบอลกระชอกไปแล้วแล้วบอลมันไปถึงแรมเมสแล้วตัวเองแต่ตัวเองดันไปเลือกทำฟาวล์ต่อเนื่องจากจังหวะนั้นน่ะเพื่ออะไร นะเพื่ออะไรไม่เข้าใจอันนี้คือไม่เข้าใจ ไม่ make sense สุดๆนะครับ แล้วได้ฟรีคิกปุ๊บเวลเบกก็โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับมหาเทพเวลเบลิอุส ก็กดฟรีคิกลูกนั้นตีตื้อมา 1-3 แล้วเหมือน ช็อตอะ ทั้งทีมแม่งช็อตทั้งสนามแม่งช็อตไปเลยเว้ย เหมือนกลัว moment แบบ เดิมๆจาก ตั้งแต่โมริมาคุมทีมอะกลับมา จนอ่ะเขาเปลี่ยนคอสโซลอสลงมาใช่ไหมโอ้โหคราวนี้เขาก็บอมโยนไปขโยกไปแต่ยังดีที่ว่าริมเส้นด้านข้างของไบรตันเนี่ย เวลาที่เล่น open play มันดันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับก็สุดท้ายก็มาใส่ลูกตั้งเตะใช่ไหมคอสโซลอสก็ ตอนนั้นก็หม่งโฉบหน้าเซิร์กเซ่ซึ่งเปลี่ยนตัวมาแทนเอดิตเบนจามินเซสโกเนี่ย ก็เซิร์กเซ่ก็เป็นอีกคนที่ผมค่อนข้างจะผิดหวังเลยนะครับเวลาที่เขาได้เข้าใจว่ามันอาจจะไม่ได้มีเกมที่ลงเล่น เยอะ อันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจแต่ว่า พอมีโอกาสแล้วอ่ะมัน แม้คุณจะเป็นตัวรุกก็จริงแต่ว่ามันก็ต้อง คุณก็ต้องสังเกตมากกว่านี้ไม่ใช่ตาคุณมองแต่บอลแต่คุณไม่ได้มองเกมรับที่มันอยู่ข้างๆผู้เล่นคู่ต่อสู้ที่มันอยู่ข้างๆไม่ได้มองเลย พอไม่ได้มองเอาเขาโฉบกลับมาโฉบตัดหน้ามามันก็ นั่นแหละอย่างที่เห็นก็เสียประตูจากลูกเตะมุมอีกแล้วง่ายๆ ทั้งที่มันน่าจะเซฟได้คุณสูงกว่าเขา หนึ่งคุณตัวสูงกว่าเขากระโดดผมว่ากระโดดความสูงไม่ได้ต่างกัน เพียงแต่ทำไมคุณไม่มีเขาเรียก awareness ครับมันไม่มีความตระหนักรับรู้ตรงนี้ล่ะ ก็อาจจะเป็นเรื่องเกมการเล่นแต่เขาก็เป็นตัวสำรองกันนะ เสียตัวง่ายๆก็ตอนนั้นก็คิดนะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วกลัวจะเสมอเหลือเกินและถึงเวลามันยังมีถึงขั้นที่ถ้าสมมติเขาเสมอมาเร็ว เฮ้ยบ้าๆบอๆแพ้เลยนะเพราะทดเวลาไป7นาทีนึกออกไหม ยังดีที่ว่ามันก็เริ่มเหมือนกุมสติกลับมาครับกุมสติกลับมาในสนาม ลูกนั้นก็เซิร์กเซ่ก็เหมือนแก้ตัวเล็กๆแล้วกันหม่งชงนะครับหม่งชงใช่ไหมแล้วนิดนึงนะครับให้เอโมโมจะแตะต่อมากระชอกกลับมา ทางเฮเว่นก็ป้ายเลยครับป้ายยาวเลยลูกนี้บูโน่หลอกสวยมากนะครับ บูโน่หลอกสวยมากนะครับ คือบางทีสำหรับ นักเตะบางคนเนี่ย การจะดีสุดก็คือไม่ต้องไปเล่นบอลนะครับ <laughs> ตรงนี้บูโน่ก็ ทำตามที่ผมบอกเมื่อกี้คือไม่ต้องไปแตะมัน นะให้เพื่อนเนี่ยเล่นต่อ ซึ่งเอมโมเนี่ยวิ่งมาเล่นต่อนะบูโน่เนี่ยอ่านแล้วว่าเอมโมน่าจะวิ่งลายนี้แล้ววิธีการจ่ายของทางเฮเว่นเองมันน่าจะทะลุไปถึง ซึ่งมันก็ถึงจริงๆนะครับบูโน่อ่านเกมขาดมาก เมื่อวานบูโน่เล่นค่อนข้างดีเลยนะค่อนข้างดีเลยอ่ะ ช่วยทั้งรับทั้งรุกได้ดีมากก็เป็นอีกหนึ่งที่เราต้องชื่นชมเขานะต้องชื่นชม อ่ะลูกที่4เนี่ยนาทีสุดท้ายเนี่ย เอโมโม หาช่องยิงแล้วยิงแบบ ยิงฉลาดอ่ะ ตักอ่ะไม่ได้ยิงแบบอัดเต็มข้อล้อเต็มแข้ง กิ้งหลุนๆเงี้ยไม่ใช่นะครับคือยิงแรงเหมือนกันแต่ ตักขึ้นมาให้มันพ้นตัวแฟบุเคน เป็นประตูที่4ปิดท้ายปิดกล่อง แมนยูก็เปิดบ้านเอาชนะ ไบรตันไป 4-2 ต้องบอกว่าล้างอาถรรพ์ ได้สักทีนะครับโอ้โห3ปีที่ผ่านมาคาบ้านสกอร์เดิมตลอดนะครับ7นัดหลังสุดในชนะนัดเดียวด้วยนะครับชนะนัดเดียวชนะนัดที่บุกไปเยือนไบรตันนั่นแหละเมื่อปี 2023-24 ก็สถิติห้องคุมแมนยูเลยทีเดียวเชียวแหละ ขึ้นมาอยู่ที่5ของตาราง แล้วต้องบอกมี bonus track เล็กๆนะครับ สำหรับคู่วันที่2สำหรับพวกพี่ๆผมอ่ะอันนี้ยอมรับว่าได้ดูแต่ไฮไลท์นะแต่ว่า ผมก็มองว่า มันไม่ใช่ว่าเอาอย่างวันเมื่อวานเนี่ยผมเห็นคือเอาอีติเก้เนี่ยลงมาแทนเป็นตัวจริงก็แก้ตาม เหมือนจะแก้ตามสื่อโซเชียลสังคมนะครับเอาเวียสลงใช่ไหม ถ้าจะให้หาวิธีแก้เลยนะครับสำหรับสล็อตเนี่ย ก็คง ก็ต้องอยู่ที่ สำหรับผมนะ ตอนนี้วิงแบ็กเริ่มมีปัญหาแหละอย่างเคอร์เคสเองหรือว่าอย่าง แบลลี่ คอนอร์แบลลี่ ซึ่งแบลลี่เนี่ยผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเป็นไปได้เนี่ยอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยต้องอาจจะดันใช้ฟิมปงไปเลย แล้วอาจจะขยับตรงกลางเนี่ยปรับตรงกลางนิดนึง shape ตรงกลางอาจจะต้องเปลี่ยนอาจจะ แม็กอลิสเตอร์ที่ drop ไปเนี่ยควรจะแบบ เปลี่ยนมาเป็นตัวอื่นหรือเปล่าอย่างเมื่อวานเนี่ยก็มีเปลี่ยนเห็นเคอร์ติสโจน นั่นแหละอาจจะต้องปรับเล็กน้อย นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าการแพ้4นัดติดของอาร์เนอร์สล็อตและลิเวอร์พูลเนี่ย มันก็ดูมีอะไรที่ดีขึ้นนะผมมองว่ามันก็ดูมีอะไรที่ดีขึ้นเพียงแต่ว่า ไอ้ moment การปิดเกมหรือว่า moment การ comeback แบบ5นัดแรกเนี่ยมัน หรือความกระหายเนี่ยมันดูหายไป มันดูหายไปจริงๆนะครับรู้เลยแบบความกระหายมันหายไปอย่างชัดเจน ซาร่าเนี่ยควร drop เอาจริงๆซาร่าเนี่ยควร drop มากๆนะ แบรดลี่ถ้าเป็นไม่ได้ก็ใช้ฟิมปงไปเลยก็ดันใช้ฟิมปงไปแต่ว่าเขาดูสภาพร่างกาย แล้วกันว่าฟิมปงผมว่าโอเคกว่านะคือใช้แบ็คบุกแม่งไปเลยจริง ไม่ต้องไปลงไปรับหรอกเพียงแต่ว่าไอ้ตรงกลางเนี่ยมันก็ต้องปรับตรงกลางให้มันช่วยซึ่งกันและกัน เวลาโดนสวนมาโดนสวนเสริญมาอย่างเงี้ย ก็ต้องช่วยกันเพราะว่าวิงแบ็กมันเติมกันหมดแล้ว จริงๆแผนลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้แก้ยากเพียงแต่ว่า สล็อตเองจะเลือกที่จะแก้ไหมเพราะว่าตัวผมว่า squad ของทีมอะ โอเคเลยนะ โอเคเลย อาจจะปรับหน้าคู่อะไรก็ว่าไปแล้วก็ลูกรักอย่างกักโปก็พักก่อนก็ได้ แผนลิเวอร์พูลไม่ได้แก้ยากเนี่ยจะปรับไหมอยู่ที่สล็อตเนี่ยจะปรับไหม มันมีวิธีที่กลับมาได้อยู่ว่าอย่างที่บอก squad มันเต็มกว่า เทียบกับดูแมนยูเงี้ยแมนยูมันต่างกันมาก นะฮะก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็น bonus track แล้วกันนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่5ของตารางแล้วนะครับก็ รอดูเดี๋ยวนัดที่10เนี่ย แมนยูเดี๋ยวไปดูกันเนี่ย เจอกับ แล้วต่อไปไปเจอกับ Nottingham Forest โอ้โห Forest เมื่อกี้เพิ่งแพ้ทาง เป็น บอร์นมัธไอ้เบนฟอร์ด ใช่ไหมเหมือนแพ้เบนฟอร์ดไป 2-0 ก็น่าจะเก็บชัยชนะได้ต่อนะถ้าเกิดไม่ทะลึ่ง เล่นผิดพลาดกันเองนะครับก็น่าจะชนะได้ต่อเป็นนัดที่4ได้นะครับเดี๋ยวเจอกันแมตช์หน้าครับแมตช์ที่10 matchday ที่10วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีใจกับแฟนผีทุกคนนะครับ